สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมกับอาจารย์ดาขอ สุขสันต์วันเกิดอาจารย์ปลาแล้วก็ขอฉลองการครบรอบ 18 ปีคริสตจักรสายธารพระพรนะครับเรารู้สึกว่าดีใจมากที่เราร่วมรับใช้กันมาตั้งแต่วันแรกและอยากจะขอบคุณอาจารย์ปลาอาจารย์ฝนและพี่น้องในทีมงานกับสมาชิกทุกท่านนะครับที่สัตย์ซื่อในการรับใช้ดูแลงานของพระเจ้าดูแลกันและกันสร้างสาวกประกาศข่าวประเสริฐแล้วก็ทุ่มเทเวลากำลังเงินกำลังแรงทุกอย่างในการสร้างอาณาจักรขององค์พระเยซูคริสต์นะครับเราภูมิใจพี่น้องมากและรู้ว่าพี่น้องจะได้รับรางวัลและพระพรจากพระเจ้ามากมายนะครับเราเชื่อว่าพระเจ้าจะใช้พี่น้องหรือคริสตจักรสายธารพระพรนะครับเป็นพระพรแก่คนไทยและคนลาวและชนชาวเผ่าและนานาชาติมากมายในโลกใบนี้เชื่อว่าพระเจ้าจะพาพี่น้องสูงขึ้นกว่าเดิม ไปในทางของพระองค์เป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์และคริสตจักรสายธารพระพรจะเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าสาวของพระคริสต์ในยุคสุดท้ายที่พี่น้องจะได้รับรอยยิ้มจากองค์พระเยซูคริสต์และฉลองพิธี สมรสกับพระเยซูในวันนั้นผมเชื่อนะครับว่าพระเยซูจะบอกว่าเจ้าเป็นทาสที่สัตย์ซื่อและแสนดี จงเข้ามารับรางวัลมากมายขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในทีมงานอวยพรสมาชิกทุกท่านทั้งด้านร่างกายจิตใจจิตวิญญาณการเงินการทองครอบครัวการรับใช้ลูกเต้า การเดินทางทุกอย่าง ขอพระพรของพระเจ้าไล่ตามพี่น้องและพระคุณอันยิ่งใหญ่อยู่บนชีวิตของพี่น้องทุกคนการทรงสถิตหรือพระสิริของพระเจ้านั้นเต็มล้นในคริสตจักรอยู่ตลอดเวลาพี่น้องจะสูงขึ้นทางเดียวและจะมีประสบการณ์กับความแสนดีของพระเจ้านะครับเราสองคนรักพี่น้องและเห็นคุณค่าของพี่น้องมากเราขอบคุณพี่น้องมากๆจริงๆนะครับที่สัตย์ซื่อมาหลายปีและเราภูมิใจพี่น้องมากครับขอบพระคุณครับพระเจ้าอวยพรมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ